ความรัก เอ๊ะ รีบลงมาสิเขาอยู่คนเดียวเขาเหงา คนจนจนรักหน้าบอก
เสียงปรบมือคือกำลังแรงใจนะครับ
โอ้แม่ยอดหญิง อย่าหนีดูดาย
เบามอนิเตอร์ตรงไอ้ภาคนิด
ทำอย่างไร จะได้ เกี่ยวดองเพราะพี่ไม่มี เพชรทอง
เบามอนิเตอร์ตรงนี้หน่อยตรงไอ้ภาค
ที่จะให้น้อง ต้องงา
อ้าวเบาลงหน่อย
รอเก็บเงินก่อนนะ
เอาโอเค
มารักคนจนจนก็ไม่พ้นคนนินทา เจ้านอนห้องแอร์พี่นอนแอร์ทั้งคืน
ขอบคุณพี่สาวนะครับ
จะรักเธอคนเดียวไม่แลเลี้ยวหญิงอื่นใด อย่าหวั่นไปเลยตามเคยมองตา ขอจงคิดสักคราวก่อนวันวิวาห์
ไม่ได้หรอก
พอแล้วครับเวลาโสธาได้เก็บเงินเก็บหอมรอมริบตอนนี้ได้สองร้อยแล้ว เดี๋ยวถ้าได้มากกว่านี้จะมามัดจำไว้ก่อนเลย
แม่ไปขอก็ได้
ผมอยากจะทำตามพี่ชายก็ต้องตามตรอกตาม ต้องรอ รอเวลาขอเวลาให้โสธานะ มารักคนจนจนก็ไม่พ้นคนนินทา เฝ้านอนห้องแอร์พี่นอนแม่ทั้งคืน กลัวเธอประมาทครับ ก็รักเธอคนเดียวไม่แลเลี้ยวหญิงอื่นใด อย่าหวั่นไปเลยสลับเลยมองตา ขอจุมพีสักครา ก่อนวันวิวาห์ เธอ
พบกับน้องเนตครับน้องสาวของพระเอกธเนศ มาแล้วครับเกิดการหึงหวงแล้วครับโอ้โห ครับ
ยามลงมาได้ไงเนี่ย
ตายแล้ว
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อะไรเนี่ย
ว่าดู สิดู ทำได้
อะไรแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้โมโหระดับสิบ
นี่เดี๋ยวตอนนี้ระดับเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ห้าอยู่ครึ่งหนึ่ง
โอ้นี่ขนาดครึ่งหนึ่งนะเนี่ย
เดี๋ยวเคลียร์ก่อน
ไม่เอาเดี๋ยวมีเรื่องนะ
ขอว่าดู สิดู ทำได้ ช่างเสียนิสัย น้องสาว
นี่เขาทักไม่เอา
คนรักของเรา
เดี๋ยวดิ
น่า โอ้โห
มึงเป็นอะไรมึงเปี่ยวมากเลยเนี่ย
เออ
ฮะ
แหมจับนิดจับหน่อยทำเป็นเล่นตัว
ยืมหน่อยไม่ได้ไง
นั่งก่อนเอานั่งก่อน
นี่ก็อีกคนหนึ่ง
ยืมหน่อยนิดเดียวไม่ได้ยังไง
ไม่ได้ ฮะ
ตายแล้ว
นี่เห็นบอกหึงหึงพอลิเกเลิกมึงก็สะบัดรถหนี
สะบัดอะไรล่ะไม่ได้หรอกทั้งหึงทั้งหวง
ตายแล้ว
เอาซะลืมก่อนไปแล้ว
ปล่อยปล่อยมาก็ได้
ว่าดูสิดูทำได้ ช่างเสียนิสัย น้องสาว
อย่ามานี่ผมไม่เอา
ไปแย่งคนรักของเราน่าอายไหมเราแม่เอ๋ย
อย่าทำเป็นแกล้งแกล้ง ทำไมขายหน้าเลยน้องนึกว่าความดีของพี่ไม่พอน้องจึงไม่ขอเป็นเคย
อย่าทำแบบนี้เห็นที่ไม่เหมาะเดี๋ยวเขา กะยองกะยามฟังพี่เถิดหนอ พี่ขอห้ามเจ้าจงหยุดทำเปิดเผยเหตุผลง่ายๆขอให้สงบ
อย่างนั้นขอตบได้เลย
เดี๋ยวต้องยังไว้
พบกับพระเอกมนเสกน้อง
เชื่อลิขสิทธิ์
น้อยหน่านะครับ
ก็รู้ว่ากูไม่มีไมค์ไม่ตะโกนอยู่แล้ว
แล้วก็น้องตัวนะครับน้องบอลน้องนัท
ว่าหยุดก่อนแล้วฟังกล่าวให้มัน รู้ราวรู้เรื่อง
นี่มันเรื่องอะไรกันนะฮะ
ที่คุณห้องแค้นเคือง พี่อยากรู้เรื่องเบื้องหลัง
จงอย่าทำน้องพอกันที จงสามัคคี รักใคร ตบตีกันเองมานาน จนผ่อนคลายคล่องคลัง
ว่าหยุดเถอะหนอ พี่ขอห้ามรู้ไหมเจ้าทำไม่ถูก
ทำไมล่ะ
ที่เผาสอนสั่งฝังปลูกไม่ให้ใคร ดูถูกทางทาง
มาแย่งผู้ชายขายขี้หน้า ชักเอือมละอาเหลือเอ่ย ดูสิไม่อายแม่เอ่ยไม่ฟังคำเอ่ย คำอ้างศักดิ์ศรีไม่เหลือทำเพื่ออะไร น้องอยากรู้ใจพี่จัง พี่ทำเพื่ออะไรกันเนี่ย
นี่ ถ้าไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยก็ควรจะหุบปากไม่ใช่
สัน โน้ตแล้วประกาศเดี๋ยวมาประกาศนี้ครับเออรถนิสสันครับหนึ่งศูนย์แปดสี่ และก็โตโยต้าเจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์นะครับ นี่ครับสีดำรถไทยครับรู้อยู่ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวขยับรถด้วยนะครับโตโยต้าครับเจ็ดหนึ่งแปดศูนย์นะครับ
เขาท่า
เดี๋ยวเล่นลิเกก่อนครับ
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นไหนลองบอกพี่สิ
อันนี้นะ
มองก็ไม่ได้สักคนเนี่ย หรือของคนนะ มันเรื่องอะไรกันไหนลองบอกสิ
ครับ
ไอ้นุ่นก็ยืนอ้ำอึ้งแล้วก็ไม่บอกมาล่ะ
โอ้ยอีนี่ดุจริงๆเลยเว้ย นี่
ไปโมโหใครมาวะเนี่ย
คนอยู่หมู่บ้านเดียวกันแท้
พิธนา
ทะเลาะกันอย่างนี้หมายความว่ายังไง
จะหมายความได้ไง จองยีสิ จู่ๆเข้ามาหาเรื่องจองยา มาตบตีจองยาเพราะด้วยหึงหวงตัวผมเองอะท่านนาทำไงดีอะท่านนา
โอ๊ย ท่านนะ ดูสิเรื่องนี้มันไม่ถูกต้องนะท่านนะ
ทำไมไม่ถูกต้อง
อ้าวก็จองอีเนี่ยเป็นคนรักของโสธะแต่จู่ๆจองยาเนี่ยก็มาแย่งคนรักอย่างนี้มันใช้ไม่ได้
จองยีพูดก็ไม่ถูก
ทำไมไม่ถูกล่ะ
ถามโซทัศน์ยังว่าโซทัศน์มีใจรักเธอหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนไม่ต้องเถียงกันเลยโสธะก็เหมือนกันเป็นผู้ชายภาษาอะไรทำไมไม่เคลียร์ให้เรียบร้อย
ก็ผม
เป็นผู้ชายหัดจะเจ้าชู้เหรอทำอย่างเงี้ยมันไม่ดีดูนี่ดูอย่าง นะ ไม่เคยนอกใจเลยแม้แต่ครั้งเดียว
สามวัน
มันแอบนอกกายตลอด คอยดูสิว่าเถอะ
พูดอะไรก็เธอเดี๋ยว
ไปแล้ว
เดี๋ยวก่อน ที่พวกท่าน
พวกท่านเป็นใครกัน
นี่คือแสงยาทัพ แห่งผืนแผ่นดินพม่าใต้ อยากจะรู้ว่าที่นี่ ใครเป็นนายด่านกันวะ
ข้าพเจ้าในนามว่าโสธนะ เป็นทหารในด่านแห่งแผ่นดินนี้ การที่พวกท่านนำกองกำลังพลมาจำนวนมาก นำซ้ำยังติดอาวุธมาครบถ้วน ที่จะผ่านเมืองด่านเข้าสู่เมืองหลวงเห็นทีมันคงจะยากไปหน่อยประมาณ
ทำไมผ่านในโดยดี ก็ต้องตายเลยเว้ย
ถ้าอยากผ่านก็เอาชีวิตเข้ามาแลกกันเลย
เฮ้ยอ้า
เอ๊ะพงษ์พัฒน์ อ้าวเฮ้ย
อ้าวเฮ้ เหตุการณ์ในท้องเรื่องสุดแค้นแสนรักจะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับเจ้าของรางวัล เออครับเอาแล้วตัวใครตัวมันแล้วครับเอาเฮ้ นี่ครับสายชนเดอะสตาร์นะครับ ศึกวันรวมเพลง เอาแล้ว เหมือนจะได้รางวัลน้อยกว่าแล้วไม่พอใจครับมึงตายเฮ้ย เฮ้ย